งานหดเพราะโดนว่าเจ้าสำราญจนจำบทไม่ได้ บ้านแดงฉันทนาใช้ชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่กับลูกสาวในวัย เจ็ดสิบหก ปี ยังคงความสวยเผ็ดดุเพราะอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆ นักร้องคุณภาพ แม่แดงฉันทนาที่แม้จะโลดแล่นในวงการบันเทิง มีทั้งงานแสดงและงานเพลงมากว่า สี่สิบ ปี ที่ได้มาเปิดใจเล่าย้อนชีวิตกว่าจะก้าวเข้ามาเป็นนักร้องและนักแสดง ยืนจุดที่สปอตไลท์สาดส่องจับไมค์ร้องเพลงโด่งดังขึ้นแท่นดีว่านั้น แม่แดงเล่าว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แถมยังโดนข่าวลือว่าจำบทไม่ได้เพราะเจ้าสำราญ พูดไปเหมือนกับแก้ตัว ใครเขาฟังแล้วไปเล่าต่อๆกันเขาจะว่ายังไง เขาไม่จ้างแม่สิ งานหดหมดมีผลกระทบกับงานของเรามากๆ จะว่าโกรธก็ไม่เชิง แต่มันเสียใจมากกว่า ความจริงคือจะบอกว่าแม่แดงดื่ม แม่แดงไม่ดื่มมา สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่าแม่แดงจำเป็นต้องดื่มวันละครึ่งขวด เพราะว่าหมอให้ดื่ม แม่แดงมีอาการประจำตัวอย่างหนึ่งคือเลือดเลี้ยงสมองไม่ทันเฉียบพลัน หมอเลยให้ดื่ม เรื่องจำบทไม่ได้มีอยู่ประจำ แต่ไม่ใช่เจ้าสำราญ พูดเกินไป มันไม่โกรธแต่เสียใจเท่านั้นเอง บทสามบรรทัดแม่อายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วใครจะพูดได้ มันกระทบเรื่องงาน เพราะว่าคนเข้าใจว่าแม่ติดเหล้า มันไม่ใช่ แม่ไม่ได้ดื่มเลยนะ แต่คือสมัยก่อน สามสิบถึงสี่สิบ ปีอะเคยดื่ม แต่ตอนนี้ไม่แล้ว ถ้าให้พูดอะไรกับคนที่ปล่อยข่าว ก็อยากบอกเขาว่าอย่าทำแบบนี้เลย เพราะว่าไม่มีคนจ้างเราทำงานแล้ว ทั้งๆที่เราทำได้ ขอโทษที่ลืมบท อายุปูนนี้ต้องลืมบ้าง บทมันยาวมากๆ ขอร้องอย่าได้พูด อย่าได้เมาส์ต่อไปอีกเลยนะเพื่อนนะ เราเสียใจมาก ถ้าคนอื่นพูดเราจะไม่เสียใจเลย นอกจากนี้เรายังเคยคบกับผู้ชายเจ้าชู้มีอะไรในบ้าน ทั้งๆที่เราอยู่ด้วย ตอนแรกเราไม่รู้หรอก ทีนี้ลูกจ้างบอกว่าพี่แดง หนูทนไม่ไหวแล้ว ถ้าหนูจะโดนไล่ออกหนูก็ยอม แม่ก็ถามว่าทำไม เขาพาเพื่อนมาที่บ้าน ลงมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ตรงโต๊ะรับแขก หนูทนไม่ได้ หนูต้องบอก ตอนนั้นเสียใจมากแบบไม่อยากอยู่ต่อไปแล้ว แต่เพราะว่าลูกไง แต่เขาไม่รู้อะไร ตอนเด็กๆแอมเขาไม่รักแม่ จำความได้คือคุณย่าเขาเอาไปเลี้ยง เราก็เลิกกับพ่อของเขาแล้ว แต่เราก็ยังไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนอยู่ แล้วตอนนั้นเขาอยู่อนุบาล แล้วโดนเพื่อนล้อหน้าไม่อาย เรารู้สึกว่าสงสารลูกมาก หลังจากนั้นก็ให้คำมั่นสัญญากับลูกสาวเลยว่า ต่อไปนี้เราจะไม่มีวันกลับไปทำแบบนั้นอีกเด็ดขาด